พวกเธอไล่ฉันกลับ
นานๆกลับมา
นานๆกลับมาทีเนาะ ไปปีนี้ไปตั้ง2 ปีเนาะกว่าจะได้กลับมา นี่นะคะ คนเก่ง
อันนี้สติ๊กยิ้มหน่อยยิ้มให้พี่ดวงหน่อย
ปกติเขาไม่ยิ้มหรอกเขากลัวจะเห็นฟันเขา
ไม่เห็นฟัน
<laughs> นี่ค่ะ ฝีมือน้องๆทั้งนั้นเลย โอ้ตรงนี้ตรงไหนนี่กินเนื้อย่างตรงนี้ละมั้งนี่
มาเลยพ่อมามามา นี่ไง
โอ้ตรงนี้นี่นั่งถ่ายรูปพอดีเลยนี่ มุมนี้
ตรงนี้แหละพี่ดวง
เนาะตรงไหน
นี่เลย
ตั้งตรงนี้เลยใช่ไหม
วิวสวย
เอออุ้ย ฉันจะไม่กินข้าว ฉันจะรอกินเนื้อย่างกับพวกเธอ จัดได้สวยมาก สวนดอกไม้ หย่อมหย่อมหลังร้าน นี่ค่ะ คนงานน่ารักทุกคนเลย น้องสาวเก่งมาก อาณาจักร ดอกไม้สวยๆ นี่ นี่คือของชอบ นี่ เป็นกระบองเพชร อีกมุมนะคะ สำหรับสวนดอกไม้หลังบ้าน นี่ค่ะ มาเดินตอนเย็นตอนเช้าทุกวัน จิตแจ่มใส นี่นะคะ ดอกไม้ สำหรับคนชอบดอกไม้ แบบเราๆ การได้มีสวนเล็กๆน้อยๆแบบนี้เป็นอะไรที่แบบ สุดยอดสำหรับความรู้สึกดีๆ นี่คือหลานสาวคนสวย
ต้องถ่ายคลิป